สวัสดีค่ะพี่น้องขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องตลกสาวพาเลาะค่ะวันนี้มากับต่อโชว์อีกแล้วเดินทางมาไกลมาก
อะไร
จากโล
ไป ไปกลับกัน100
เดิ
กว่าโลแหละ
นทางมา50กิโลค่ะไปกลับประมาณ100โลพี่น้องเพื่อที่จะมาที่ร้านตรงนี้เลยนะคะส้มตำที่ เป็นกระแสแล้วก็เป็นไวรัลใน TikTok นะคะ ขออนุญาตพี่น้องเด้อนะคะ นี่ค่ะ ตำตุ๊ปุ๊ <laughs> สวัสดีค่ะ โอ้ยขออนุญาตเด้อค่ะพี่น้องนี่เจ้าของร้าน เหลือยังให้กินบ่
ฝากประแดกกันเด้อพี่น้องเด้อ
เหลือยังให้กินบ่
เหลือทุกสิ่งอย่าง
เหลือทุกสิ่งอย่าง ป้าเดินทางมาไกลเถอะดิปกติร้านตำบักหุ่งอยู่บ้านก็ขึ้นชื่อเช่นกันเด้แต่ว่าหังแบบว่าพากันแบบว่าอยากมากินแบบ
จ้า
คือดังคักแท้ร้านเพิ่นคือดังแท้สนะ
ตลกร้อยล้านพี่น้องเอาพระเอกเงินล้าน
โอเคครับพี่น้องคะอันนี้ก็จะ โอ้ยเบิ่งอันแขกขันช่วงไหนคนหลายเที่ยง
ช่วง 11 โมง
11 โมง
11 โมงไล่มาหาเที่ยงบ่ายโมงค่ะ
เอาพระเอกไปใส่ คือเห็นพระเอกมาตำ
พระเอกไปอยู่สาขา2
สาขาสองอยู่หม่องไหน
สาขา2ทางออกชนบทเป็นคาเฟ่พี่น้อง
ต้องไหนกินส้มตำ
เดี๋ยวมือหลังต่อไปต้องไปยั่วๆสาขาสอง
ต้องไปกินกาแฟ กินส้มตำอยู่นี่แล้วก็ไปกินกาแฟครับ
อ๋อ ทำเป็นคาเฟ่
อ๋อเขากินส้มตำได้ก็ไปกินกาแฟต่อ
โอ้ก็จิใจเอาโพดจะว่าขาลอยเหมือด
ว่าไกลดอกสักนี่นะว่าไกลดอก
อ่ะเดี๋ยว 50 โลไปกลับ100 โล
เดี๋ยวก็จะย้ายร้านแล้วนะนี่เป็นกำลังให้ช่างทำตรงนี้อยู่
ตรงไหน
นี่มองไปนี่
เขียนตรงไหนครับ
สี่แยก
รั้วชมพูนี่บ่
กลางเดือนหน้า
รั้วนี่บ่ชมพูนี่บ่
แม่นี่เขามาเห็นอยู่นี่ กลางเดือนหน้า
โอ้จะทำ คือเป็นตะแคบแท้
เด้อพี่น้องเด้อฝากร้านไม่ด้วย
อ่ะพี่น้องคะนี่เพิ่นสิย้ายไปหม่องนี่หม่องรั้วชมพูนี่เนาะ
สาขา3ในขอนแก่นโอเคป่ะครับ
รอแปด
เท่าไหร่ครับเอาเพจเองบอกผมมาจะไปเป็นใจ
อันบอเขาเจ้าซื้อแฟรนไชส์ไปแล้ว
เขาซื้อแฟรนไชส์เหรอ
อยู่รอบแปดนะ
เอาบอลเหรอเนาะถ้าเกิดเราจะกินส้มตำเฮาก็ต้องเลือกกินแบบว่าต้นฉบับสิ
กินต้นฉบับก่อนก่อนมันจังสิมีขอบเปรียบเทียบ
กินต้นฉบับก่อน อันนี้ปลาร้ากับมีขายด้วยพี่น้องคะหนึ่งกระปุกเท่าไหร่เนี่ย
99 บาทค่ะ
เอาคือจะขายถือที่เอาก็อันนั้น เอายังไม่ได้นี่
ขายถึงอีหลี
อีหลีเอา
เพราะว่าอยากให้ลูกค้าเราได้กำไรนิดหน่อยแต่เราได้ขายจำนวนเยอะไง
บอถื อ พี่น้องคะจะได้กระฝากน้ำเนี่ยไปติดตามทางเพจทาง
มีพี่น้องลูกค้ากดใน TikTok ก็ได้
TikTok นะคะอ้วนสั่งเลยแต่อย่าสั่งเยอะนะคะ สั่งก่อนนะมันจะกินไม่หมดค่ะ นะขออนุญาตสั่งก่อนนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวเราจะมาดูสีสันนะคะนี่แหละเขามาลาก็สิเป็น feel ประมาณนี้นะคะ เออแม่ฉันจะกะจิเซาล้ำเหมือนกันเด้อค่ะฉันสิมาขายตำบักหุ่ง อันปีกายนี่ขายตำบักหุ่งเด้แต่ว่าบ่ไหว
หรอใครที่ใส่
ขายอยู่บ้าน พี่น้องเมื่อคนน่ะป้า
ป้าสี
เพิ่นตำสมว่าร้านเพิ่นอันนั้นอยู่เด้พี่น้อง
วัตถุดิบดีลูกค้าก็อยู่กับเรา
อ๋อ เราก็ต้องเลือกแบบเกรดแบบ ตำตั้งแต่จักโมง
10 โมงครับ เนื้อมันต้องแน่นนะไม่ใช่ปูฟิตเลย
อันนี้คือปูสดใช่ไหมข่
ใช
องเรามาจากไหนเนี่ย
ตลาดหนองบัว
โอ้ตลาดอันนี้คือตลาดเท่ากับ
บางลำพู แต่เราต้องดิวกับพ่อค้าไหมครับ
แม่นแม่น
เออแป๊บนึงค่ะตำบักหุ่งอยู่ นัดแต่เช้ากับบ่มา พ่อมาแล้ว
สีสันแหม่สีสันเด้อคุณน่ะ
ทุกสิ่งอย่างป้าบอกให้ไปกินข้าวโพดนะ
อืม อลังการบ่มัก
เออแป๊บนึงเด้อ
ข้าวโพดบ่มักข้าวโพด กินซุมื้อล่ะตั้งแต่พากันนั่นปิดวงมาเนี่ยเอาไล่เบิ่งดูว่าเขากินหยังแหน่หมดเท่าใดแล้วเนี่ยเอา
เลยสิบ่จ่อย
บ่แม่นสิว่าจ่อยดอกเงินนี่แหมสิหมดแล้วนี่แหม
มันเยอะอยู่ละจัมโบ้นะ
โอ้ยจัมโบ้อันนี้พี่น้อง
อัน
250ใช่ไหมคะ
ขายราคาจริงนะครับแล้วก็ได้ตามนี้
พี่น้อง
ว่า
250ใครที่ดราม่าคืออยากให้มาดูของจริงนะคะว่าสินค้ามันเป็นลักษณะประมาณจังไดนะคะแล้วอยากจะบอกว่าในฐานะที่เราเคยเป็นแม่ค้ามาก่อน เรารู้ว่าเดี๋ยวนี้ของมันแพงส่ำใดเราก็ต้องไปเริ่มจากจุดที่เราขายแล้วก็เอามาต่อก่อน ผู้ใดอยากกินถือไปงมเอาค่ะไปงมมาแล้วก็มาให้เขาตำให้กิน อย่าเยอะนะคะซุ่มใดที่ว่า ก็ต้องดูในที่บอกพริกบอกเขือเทศในที่ แต่ต้มปลาแดกเขาก็ใส่ผงชูรสแต่ละโรงงานพุ่นเนาะอลังเลยใช่ไหม
เลิศ
ว่าคือบ่ได้ขี่มาจะ50โลว่าติ
ไปกินกินอยู่
เออ
น้ำปลาร้าไหมแซ่บ
เอาเขาซื้อเมืองน้ำก็ได้นี่ คือไปตามเฮา
คนละสูตรกับอันที่ขายคิดว่า
แม่นบ่ อันเดียวอันพ่อค้า
จ้ะ
น้ำปลาแดกที่เฮ็ดขายนี่คนละสูตรกับอันที่ขายในร้านบ่นี่
สูตรเดียวกันจ้ะ
เต้
1,000,000%
อย่าต้มตุ๋นเด้อ โอ้ยพี่น้อง คันต่อโชคการันตีบาผ่านก็คือผ่าน
สูตรเดียวกัน1,000,000%
เอาให้ใจคะแนนสมกับม้าไก่
ก็เต็มอ่ะนี่เลยเต็มเลยคือเต็มจิ้มเบิ่งบ่เสีย
พี่น้องขออนุญาตซิมกันเด้อ มีขนมจีนเปล่าไหม
อันนี้รวมหอย150หอยเชอรี่หมดนะเพิ่มหอยแครงให้
อันนี้ร่วมหอย
มันเป็นละมุนไหมมันบ่
เอาละมุนมาละมุน
น้ำปลาร้ามันละมุน
แล้วของก็สดนะคะ บะฮุ่งกรอบ ทั้งเสียง สมกับมาไกล50 โลพี่น้อง เดินทางมาไกล50 กิโลเพื่อที่จะมาชิมเพราะว่า คนคือรีวิวหลายแท้ นะคะปกติแล้วเราก็รู้จักกันอยู่แล้วกับ พ่อค้านะคะตะกี้พ่อค้าเพิ่นกับเป็นหมอลำระยะย่านเดเซาลำมาขายอันนี้น้ำเพิ่นอยู่ กุ้งเบิ่งกุ้งพี่น้อง
สาขาสารคามสาขาสารคามบ่
กุ้งบ่ สาขาสารคามเลยบ่เนี่ย
พี่น้องครับนี่คือเทคนิคหนึ่งนะครับที่ให้เฮาทายนะครับแล้วเพิ่นก็จิ้มไปกินไป
เอาแดดเนี่ย
แซ่บ
ละมุนบ่
ละมุนเลย ตอนนี้เขาสั่งหลายตำพี่น้องเดี๋ยวเรารอไก่รออะไรก่อนนะคะ เขาก็สิมาเบิงว่าในร้านมีอะไรบ้างกับเขาอาจจะว่าหลายพี่น้องแต่ว่าด้วยความที่แบบว่ากระสิเน้นตำเน้นหยังสินะ มีเมนู เมนูตำหลากหลายมีเมนูตำแบบเยอะแยะเลยนะคะใครที่แบบแวะผ่านมาทางนี้ก็อย่าลืมแวะมาพี่น้องค่ะร้านตำตุ๊ปุ๊นะคะอยู่ที่มัญจา
อะไรล่ะเศษหอย
แนวมักนี่
แล้วก็ออกไปทางไหนนะออกไปทางชนบทบอก
อัน
ใช่ใช่
นี้ยังหนึ่ง
อันนี้100 เดียวจ้าตำหอยนางรม
โอ้พี่น้องจะเพิ่นได้อย่างจะประเดี๋ยวเพื่อขายกับปุกละ90 กว่าบาท
ไส้กรอกแดงทางร้านนะเดี๋ยวเดินไปหาช่างแป๊บนึง
เดี๋ยวไปที่โรงงานขายปลาร้าก็สิเซาขายตับตัวไปที่นี่
พี่น้องครบสองเลยด้วยนี่
อนาคตสิมีความฝันมีว่า
สองแล้ว
มีโรงงานปลาแดกของเจ้าของ
มาแล้ว
ไปแต่ฮับไปแต่มาสื่อเฟรนไชส์เพิ่นบ่นี่ ฮะต่อไปแต่มาสื่อเฟรนไชส์เพิ่นไปตำบ่
เราต้องใช้หลักสูตรมาชิม บ่อยๆแล้วเรา
มาซิมดูว่ารสชาติคือเก่าบ่สิบ่
แม่น เราบ่ต้องซื้อไปใส่เราก็ทำท่าไปยืนถ่ายคลิปแล้วก็เราก็สั่งน้ำปลาร้าจากนี้ไปว่าเอาไปตำกินซำนั้น
อ๋อหนูตำกินเท่าละ3 ปิบ4 ปิบกับบ่ไหวเดิ
แล้วก็บอกว่าซื้อไปตำขาย
นี่ พอค่ะจุดเริ่มต้นนะคะสำหรับใครที่อยากได้ปลาร้าก็คือเป็นสูตรเดียวกันกับ
สูตรเดียวกัน
นี่
สูตรเดียวกันพี่น้องสูตรเดียวกัน
หนึ่งกระปุก
99 บาทครับ ถ้าสั่งใน TikTok ช่วงนี้นะ มันเหลือแค่ประมาณ100 100 100บ้าน 159 บาทจัดส่งฟรีซื้อคู่
คู่หนึ่ง เอา
ไม่ส่งฟรี
ฉันมาซื้ออยู่ร้านราคาซ้ำ TikTok เลยบ่
ให้แค่ 20 คน ไม่ได้
เอาอันเขาจะเป็นยากเขาสิยากไปซื้อสูตรไปในหยังลงมาบักหลายบาท
อืม
เขาก็รู้ว่าเพิ่นใส่แค่ผงชูรสน้ำปลาแล้วก็ปลาแดกเพิ่นเท่านั้น
เออ ซื้อแต่ปลาแดกก็ดีใจแล้วล่ะพี่น้อง
อืม คือว่าไปเดี๋ยวไปเขาก็ตำได้รสชาติเลยเบิ่ง
ตำขายกับคุ้มตำกินกับคุ้ม
แต่ว่ามื้อนี้สิซื้อปลาแดกกลับไปติดตู้ไว้อยู่เพราะว่า เราก็จะแบบชอบตำกินตอนกลางคืน
เนี่ยเด้อๆเนี่ยตอบโจทย์แซ่ตู้เย็นไว้เด้อกลิ่นจะหอมตลอดกินได้ตลอดปี
อืม เลิศเด้อพี่น้อง
กระปุกก็น่ารักพี่น้อง
ไปซื้ออยู่ร้านเท่าไหร่ก่อนนะครับ
แพ็กเกจว่าคือบ้านเที่ยงไหนนะ
ซื้ออยู่ร้านเท่าไหร่ก่อน
ซื้ออยู่ร้านนะครับหน้าร้าน99 บาทนะ
อืม
เนี่ยถ้าซื้อใน TikTok กดตะกร้านะ159 บาทจัดส่งฟรีมีปลายทางจ้า
159 บาทแพ็คคู่
เป็นโปร
โอ้พี่น้องอยู่ติดถนน
หมายถึงคู่หนึงนี่บ่ครับ
ใช่ครับ
เออ
อ๋อ
คู่หนึ่ง 159 บาทเฉพาะใน
ส่งฟรีด้วยถ้าลูกค้าสั่ง
TikTok
ใช่
TikTok ชื่อ TikTok ว่า ตำ
ร้านตำตุ๊ปุ๊
ร้านตำตุ๊ปุ๊เข้าไปเลยครับพี่น้องขา แต่อยากให้มาซิมยูรานอยากให้มาซิมยูรานคือเวลาเราจะกินอะไรก็ช่างเราก็ต้องกินจาก จุดกำเนิดหรือว่า ต้นฉบับ
แมนมันจะสิมีการเปรียบเทียบได้
แมนนะคะ
ลูกค้าก็สามารถติชมได้นะว่าไปกินร้านไหนแล้วมีความรู้สึกว่าเป็นยังไง
เออรสชาติเป็นยังไงตอนนี้มีกี่สาขาแล้ว
ตอนนี้มี6สาขาครับ
โอ้พี่น้องหกสาขาอยู่ใส่แน่อยู่ใส่แน่
อยู่ใส่แน่บอกว่าเนี่ย
มันจาบันไทยมันจาสาขา2น้ำพองน้ำพองนี้อยู่หลัง เทศบาลนะครับเทศบาลอำเภอน้ำพองในแล้วก็รอบ8แล้วก็กลางเดือนหน้าอยู่เชียงใหม่ครับผม
โอ้พี่น้องค่ะผู้ใดที่มีโอกาสไป
6 สาขาสาขาที่7อยู่โคราช
สารคามสารคาม
ลืม โคราชแต่ตอนนี้กำลังลงดีเที่ยวร้านแต่บ่ทันได้บอกพิกัดร้านพี่น้อง
อ่า
แต่ตกลงเอาเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าเตรียมจอสิเปิดแล้ว
เตรียมเรียบร้อยแล้วจ่ายเงินแล้วแค่ยังไม่ได้สถานที่
อันนี้ครับพี่น้องอันนี้ รู้จักกันตั้งแต่สมัยเป็นหมอลำหรือว่าก่อนเป็นหมอลำแต่ตะกี้เพิ่นก็เป็นแฟนเพลงเอมออนนี่ล่ะแล้วก็พอมาเป็นหมอลำก็เลยแบบ เริ่มสนิทกันเริ่มรู้จักกันเริ่มแบบ เว
เวลาไปดูเนาะ
ลาว่างเวลาไปดูก็จะนั่นกันตลอดนะคะ
ใช่
เนี่ยจนมาแบบว่ามือหนึงก็เลยตัดสินใจมาเปิดร้านตำบักหุ่งเพราะช่วงโควิดเนาะ
ใช่โควิดโหดมาก
ก็ถือว่าเป็นทั้งโทษแล้วก็เป็นทั้งข้อดีของเราเป็น
เป็นจุดเปลี่ยนที่ดีที่สุดอันหนึ่งของชีวิตในช่วงนั้น
คือว่า
จุดเปลี่ยน จุดพลิกเลยล่ะ
พลิกชีวิตเลย
พลิกย้อนปลาแดกพี่น้องเอ้ย
เออ
พลิกย้อนปลาแดกขอบคุณปลาร้ามากๆนะครับ
เออ นี่ครับพี่น้องคะ
ขายก่อน
ตำตุ๊ปุ๊นะคะมื้อนี้เอมออนกับต่อโชว์กับมีโอกาสมากิน
นี่บ่ใส่ผงชูรสเด้อพร้อมเด้
ไม่ใส่ผงชูรสนะครับ
บ่ได้ใส่กันซ่าให้เฮาติดพร้อมเด้
ไม่มีนะครับ
บ่ได้ใส่วัสดุกันเสียพร้อมมันว่า
เออ ใส่แต่พัดนะคะ
จ้า ใจตะหนู ของเขา
หนูลองขาวสู่ของไอ้แม่นแล้วป่ะ
สูตรไอแม่นหนูทองขาว พี่น้องอันนี้สร้างอีกแล้วนี่
แพ็กเกจออกแบบเองเลย
มื้อนี้ก็ซี่ตำเหรอ ซี่ตำแล้ว
กินมันเหมือนเดิม
กินกินค่ะแซ่บแซ่บ เอาละพี่น้องครับจะได้กับฝากร้านน้ำเนอ้าวฝากร้านเดี๋ยวให้ตุ๊ปูฝากร้าน
ฝากร้านด้วยหน่อยนะครับลูกค้าร้านตำตุ๊ปุ๊นะครับสาขามัญจาคีรีพี่น้องถนนกลางเมืองห่างโรงเรียนมศ200 เมตร ร้านเก่าจะอยู่ฝั่งซ้ายร้านใหม่จะเลยไปอีกเดี๋ยวจะมาฝากใหม่อันร้านใหม่อยู่ห่างกัน50 เมตรพี่น้องย่างไปก็ฮอดถนนเดียวกัน
ก็แสดงว่าเดี๋ยวรอร้านไม้แล้วก็คือร้านนี้ก็จะปิด
ใช่ ก็ฝากติดตามใน TikTok
ก็แค่ย้ายฝั่ง
ย้ายฝั่งนิดเดียว 50
ย้ายฝั่ง
อยากตีโลโก้หม้องเดียวอยากให้เพิ่นเฮ็ดอันเอกลักษณ์ของอันมันจาคืออิหยัง
อย่างน้อว่ะ
แถวมันจา
ดอกกล้วยไม้
แถวดอกซุ้มดอกกล้วยไม้ซุ้มผ้าไหมจั่งซี้บ่
เนาะเออเนาะดอกกล้วยไม้เดี๋ยวจะเปลี่ยนแพ็กเกจ
แม่นบ่ แม่นครับ
อ่ะเดี๋ยว
เนาะเป็นเอกลักษณ์
แม่น
ลองหา
ของมันจา
แม่น
แบบแพ็ก
คีรี
ครับอีหลี
เกจแบบนู่นนี่นั่น
เนาะ
ลองไปออกแบบเบิ่งกล้วยไม้กับผ้าไหมงามงามซี้เนาะ
แพ็กเกจจริงกะบ่คือบ้านคือเมืองเขาพี่ว่า
แต่ว่าโลโก้
บ่ได้ขายอั่น
ดำดำนี่ได้แล้วนี่
ซอสหอยนางรมอยู่นี่เด้อน้ำปลาแดก
อ่ะพี่น้องอันนี้นำปลาแดกด้วยซอสหอยนางรมนะคะวันนี้ขอบคุณร้านตำตุ๊ปุ๊นะคะ ไก่ยูพี่น้องแต่กระสมกับอยากมานะคะสมกับอยากมาขันต่อโชคว่าพานก็คือพาน เพราะว่าต่อโชคจะเป็นคนที่แบบว่า
เหรอ
ถือว่าเลือกร้านกินแบบบักคักคุณละ นะคะขอบคุณพี่น้องค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้น้ำแน่ก็แล้วกันค่ะมีโอกาสสิไปพาพี่น้องไปหาเลาะกินทั้งใดนะคะกะ รอติดตามเด้อพี่น้องเด้อสำหรับเอมอรนะคะแล้วก็ต่อโชคแล้วก็ตุ๊ปุ๊ เอาไว้สมีครับพี่น้องค่ะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีจ้า